พี่ร็อกพี่ร็อก โอ้คันนี้เอาดินมาครับ
โอ้ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า รถแบบนี้ทุกท่านด้วยนะครับ มีทีมงานไหน นะครับช่วยเขียนใส่ กระดาษมาด้วยนะครับจะโปรโมททีมงานของท่านนะครับสำหรับ
ดินครับดิน ดิน
การโปรโมทของท่านมี
ดินครับดินเข้านี่ครับ
มีทีมไหนบ้างนะครับช่วย
เดี๋ยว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 
เขียนใส่กระดาษมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขานี่เขานี่
วันนี้มีหลายทีมด้วยนะครับมีรถหล่อหลายๆทีมนะครับที่มาร่วมงาน บุญบั้งไฟทีมงานบ้านไฟแสงด้วยนะครับ สวัสดีพี่พี่ใจดีด้วยนะครับจากทีมงานรถรถรถแห่นะครับวันนี้ หนึ่งผลงานเพลงนะครับทักทายทีมงานรถดำทุกคนด้วยนะครับ
โอ้ปลายกลวยโคตรเท่เลย
ที่ทางฟ้า ลมส่งสตาพักความสีเธอสู้บอกไว้
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ใช่ คิดอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้อง หัวใจของอายดวงนี้ จะชักว่าบุญที่ สิหนุนทรงอายได้สำใด หลายครั้งที่เจอ พากันดาววันคนมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า รัก ให้สายแน่นเพิ่มความยาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาติ พบเจอกันได้คำว่า ไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้กับให้ลำแยงหักแพงกันตลอดไป ของลาบุญมันแต่ง เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิต
โอ้ลั่นเลย
สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้หักกันแล้วก็บ่อยากแก้วจากไกล ลาได้ ชาติหน้า เอาเพลงกันขึ้นมาได้นะครับ เพลงนี้นะชื่นชอบกัน เรียนเชิญทุกท่านครับ ใจของไอ้ดวงนี้ มันคักว่าบุญที่
แบกมาเต็มกลองเลย
ลงไม่ได้ สักไป หลายครั้งที่เจอปัญหา ยิ่งหากผู้ใด ก็ยิ่งจำใจ ในคำ ว่า สองเข้าใส่กันเนี่ยเด้อ ที่เขาได้พบเจอแล้วกลับบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำ ก็พลาบุญตั้งแต่ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนั้นพาหัวใจ เข้าคู่กันไป ขอบคุณครับจากทีมงานไหนโน่นนี่ กระซังบ่เงิน พี่น้องทุกเทียนนะครับทีมงานกระซังนะครับผม ทีมงานด้วยนะครับหนึ่งผลงานเพลงช่วงช่วงนี้ฮะพบรักที่แม่กลอง ถ้าพี่น้องมวนพี่น้องเสียงในช่วงนี้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวทีมงานทุกท่านนะครับด้านหน้าเวที
หมดแล้วบ่
เชิญพื้นที่ตามอัธยาศัยเลย
ก็ดินประมาณนี้ครับ ทั้งทราย แล้วก็มีถมฝั่งนู้นอีก ฝั่งนู้นไม่ได้ถ่ายเลยถ่ายไม่ทันครับ
ใจประสงค์พอนะว่าถ้าเจ้าเบาแห่งงาน
เอาอีกคันครับ ทีมงานเซียนหนุ่ม
คุณพาพา
หน้าดินด้วยนี่
นำ วันเงิน เจ้า
อุ้ยไม่ใช่หน้าดินครับน่าจะเป็นดิน
ไม่หงน้อยเดิน
ดินลอกสระเก่านั่นน่ะ
ดาวพี่ชายสิตาอายยอ
ก็เข้าตรงต้นไม้นี่มั้งนี่
น ขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้ทีมงานขอส่งรถให้โชคดี
ไปก่อน คืนตรงคืนตรง ตรงก่อนตรงก่อน
เจ้าบ้านมันตามย้อย
เก่งไปนู่นเนอะ
นำรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบานคนพบสงครามรักษาแก้ไว้แก่ทอง
ครับเอาหัว อ๋อ
มาเชิญนวลน้องเบาเป็นตาเดิน ลงเด้อใจยนสมุทรสงครามสายงานแม่กลองยังไทยลงแดงงาม
อ่ะตรงตรง
สองเวลา ลานำใจ
โอเคพ่อ
เอาพี่พี่อย่าพูดเกี่ยวกับใครพี่อย่าพูดเกี่ยวกับใครน้องชอบไปสังไทยคนขัดใจไอ้สัตว์แล้วไม่เจ็บโดนนักนะตาลาเรียงกันรวยกันเพื่อพี่เลือกเพื่อเก็บตัวเกี่ยวสองข้อสองน้องปากยัง ยังยังยังแค่ยังอยู่ทางยังเกี่ยวกับไปต้องใจความต้องความบักเดียวหอมมาเจ็บหอมน้ำใจบ้างหอมไปบ้างรถสองน้ำพองลูกเห็นไปนอนนะชอบพอเออ ไปหัวใจอายยงเป็นวงวงขึ้นจังหามให้ละเมอให้คิดไปลอยคนต่อหัวใจเดียวบ้านอยู่ไกลหน้าเขามาเดินเกือบยำใสหน้าเขามาเดินเกือบยำใสสองดอกใจ ของอายเนี่ยบอ กอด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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ขวา เดี๋ยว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 หน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
สักจุลาไทยพยายามลูกปีชาตินั้นอย่าให้อุปสรรคความรักรักผูกพัน
หลังต้นไม้
จากสาวแม่กอง ลูกผลบักยามบักตองใจหมอกยามอายสิป่วยสักผู้ทางภาคอีสานบ้านอายมาสอนแต่อีนางสมควรกับไกลกันเสมอ บอกไปกันท่า
ยาวเลยยาวเลย
กับอีสานเสียงมาใหม่ถูกทักหัวใจแนะนำดอกผู้สาวได้ของกับคนบอกเรื่องที่มองมาหาน้อง มา หาน้อง จดหมายสามซองหักสาวเสริมสวยจ้า ไหลไปไหลไปสโลไปแล้ว ขอเสียงหนุ่มรอคนโสดมีบ่นา
ขึ้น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  ตรงเลยขึ้นตรงเลย
สามสองส่งน้องมาเป็นเพื่อนจำเมือง ส่งน้องคนเดิมส่งมาเป็นเพื่อนชมไม่อารมณ์จากใจนั้นติดมาลงคนจำเพียงรักนาง พ่อเขามีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองอวนนางจากต่อไปต่อไปไม่บางครั้งตั้งใจโอบางที่ดังคนมองคนทางยิ่งบอนอ่อนแบบเปลี่ยนใจ
ร้อยสิบห้า
เจ้าคงมีคือความไว้ จงความไว้หัวใจบ่มีที่คอยคนมา
ขึ้นขึ้นตรงตรง ตรงเลยขึ้นตรงแล้วครับขึ้นตรงเลยตรงเลยครับตรงเลย เครื่องเครื่องเดิมไหมเนี่ย เครื่องเท่าไหร่ร้อย โอ บี เจ เลยเหรอโอ้ ไม่ใช่เครื่องเดิมครับวางเครื่องมาใหม่ด้วย อ้าว งานเข้าแล้ว ได้แล้วป่ะอ้าว วางเครื่องใหม่ด้วยโอ้ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว